มาอีกแล้วครับ ทีมงานฝูงบินต่ำแต่วันนี้มา ในนาม ทำความสะอาด บริเวณโบสถ์นะครับ
เอาเดี๋ยวกวาดนี่ด้วยนะ
ทีมงานฝูง
เฮ้ยก็ว่าข้างล่างนะยืนพักตรงท่อมีแยะมีเสียมมีอะไรเยอะแยะ
ฝูง ฝูงบินต่ำครับวันนี้ แต่ว่ามาทำในไม่ได้มาในนามฝูงบินต่ำ
วันนี้มาในนาม
มาในนามอะไรวันนี้
วันนี้มานามอ่า คนใจบุญ
คนใจบุญมาทำความสะอาดรอบบริเวณโบสถ์ครับ วัดห้วยสามพันนาม
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกวันนะพรุ่งนี้เราไม่ได้มาเขากินเตี้ยวกัน
<laughs>
ผมไม่ชอบ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระด้วยนะ
เออ ก็
ครับ
โอ้ใจลงมือก็ไม่ไหวเว้ย
ต้องทิ้งให้หมดกับพวกวัชพืชต่างๆ เพื่อมาขึ้นในโบสถ์ครับ
ถูก
ฟันอย่างเดียวครับ ฟันอย่างเดียว ฟันทับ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  มีดทำจากเหล็กด้ามพีอย่างดี
อืม ลองดูแค่นี้เราก็เอาเอาไม้แคะคุกมานี่ไม้แคะห้อยห้อยทูมา บอกทำที่วัดรอบแล้ว
มีด้วยเหรอ มีตอมีแตนด้วยเหรอ
หน้าตัว
เออแปลกนะก็ชอบมาอยู่หน้าจัว เนี่ยอยู่ตรงหลอดไฟนี่เห็นไหม นี่แตนหรือตอเนี่ย เนี่ย แตนหรือตอนี่อยู่บนหลอดไฟเนี่ย แตน นู่นนะ หน้าจัวนี่ก็แตนทั้งนั้นเลย มันชอบจริงนะพวกแตนเนี่ย เออ มันมันชอบมาอยู่กับจัววัด
โอ้ยน้ำพี่แดงน้ำทางนั้นเลยนะ
โอ้ยหมด
โอ้ลูกกินได้ไหมวะ
ลูกหน้าอร่อย
อืม
เอ๊ะมันคือต้นอะไรไม้นะ
มันต้นอะไรไม่รู้ไม่รู้จักนะ
อะไรอะ
แต่ลูก
เนี่ยต้นอะไรอ่ะ
นั่นนะ
<laughs> อย่าไปยุ่งกับมันหนามนั้นเลย
แต่ลูกมันน่ากินนะ
อืมลูก
เฮ้ยแต่เขาบอกว่าอะไรนะ นั่นแล้วจะจะพวกเนี้ยอร่อยนะเขาว่า ต้นมันไม่สวยแต่ว่า เออลูกอร่อยเราก็ไม่กินเมืองไทย อยากรู้อร่อยไม่อร่อยกิน
มือออกลบ
หมดด้วยอ่ะ
อืมลูกด้วยนะเป็นขโมยอะไร เรียกอะไร เนี่ยเนี่ยไปต้นนั้นน้ำมันเอา
มันเรียกจับยังไงเรียกว่าไอ้นี่แขกโอ้โหอะไร
อะไรอ่ะ
ต้นข้าวเหนียว
อืม เทียบเยอะไม่มีเลย ไปที่วัด ใจบุญนะคนใจบุญไอ้คนใจบาปมากก็ ไม่เอาไม่ทำใจ เออ
ไม่จริงเลย
คนจับหมด นี่หมดอะไร
มีดรับได้ไหมไม่ต้องกลัว
ฮะ
มันรับได้
รู้แล้วมันรับได้
พรุ่งนี้มีพระป่าที่วัด ครับ ก็ไม่รู้ พระป่ากองใหญ่แค่ไหน ยังไม่ทราบรายละเอียดนะ ต่อไปได้ ทำลายหลักฐานครับชุดทำลายหลักฐานมาแล้ว
หลักฐาน
นี่ครับคนดีเลย คนทำลายหลักฐานครับเนี่ย
เออ ผู้ก่อวอร์ด
ขนาดขนาดหลวงพ่อยืนคุมอยู่เนี่ยยังกล้า เผา เนี่ยคนเนี้ย พูดเล่นสนุกสนานนะครับพี่น้องมาช่วย ทำความสะอาดที่วัดครับ ช่วยทาง ท่านหลวงพ่อ เพราะเดี๋ยวจะมี มีงานครับคืนนี้ก็เริ่มมีงานแล้ว
บอกเขาด้วยมามาดูวัวสวยงาม
คืนนี้อย่าลืมมาดูวัวงามนะครับมีการประกวดวัวงาม ที่ ข้าง โบสถ์ ของวัด วัดห้วยสามพันนามนะครับพี่น้อง พรุ่งนี้ก็จะมีพระป่า ด้วย ใครที่มีจิตศรัทธาก็เรียนเชิญนะครับทำบุญทางวัดยังมี
ไปที่ไปเพชรบุรีนะลองไอ้ไอ้อง
ที่จะสร้างอีกเยอะแยะครับยังขาดปัจจุปัจจัยอยู่
ไปเล่นน้ำไปทำไปพายเรือยาว
ไปไปอันนู้นน่ะโยมที่โดนหลอกคนพายเรือมันหลอกพี่ไม้ก็ตามมาด้วย ก็มีเราก็ว่ายนี้เราก็
วันดีเราให้ก็ไปทำไปแล้วกลับมาแล้วก็ว่านะ
พี่ว่ายน้ำไม่เป็นพี่กลัวใช่ไหม แล้วมันก็มีไอ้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 เครื่องปั๊มน้ำอ่ะแล้วเขาก็ทำหลังคาให้อ่ะ
อ๋อ พ่อไดนาโม
แล้วทีนี้ไอ้ไอ้คนพายเรือก็บอกว่าเนี่ยศาลเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์มากเลยอะไรเงี้ยไอ้พี่ก็ยกมือไหว้อธิษฐานเลยขอให้ลูกแคล้วคลาดปลอดภัยนู่นนี่นั่นพี่ไม้เห็นพี่เอามั่ง อธิษฐานมั่ง้
นำ
เขาจะเขาเขาบอกว่าเจ้าพ่อไดนาโม
อยู่ที่อยู่กับคุยเนี่ย
อ๋อ
ที่วัด
ขำกันจะตาย
จ้ะ
คนว่ายน้ำไม่เป็นก็กลัวเดี๋ยวอธิษฐานเอา
เฮ้ยนางนางงามไม่ขึ้นมาทำความสะอาดวัดบ้างเลยอ่ะ
นะครับบริเวณวัด
บอกก็บอก
ก็จะอยู่ประมาณนี้คือนี่คือด้านหน้าครับ ด้านหน้านะครับ ก็เรียนเชิญสำหรับ ท่านที่มีจิตศรัทธาที่จะบำรุงพระพุทธศาสนา ก็เรียนเชิญนะครับมาทำบุญกับทางวัดได้
ก็ได้
เข้าไปดู ข้อเก่าผมก็ได้จะมีเพจ จะมีเพจวัด แล้วก็มีเบอร์ทาง วัดเบอร์หลวงพ่ออยู่ครับ ไปดูคลิปเก่าๆผมเมื่อ อาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วครับที่ผมมาตัดหญ้าแล้วก็ถ่ายไว้จะมีลงไว้ เบอร์โทรเพจ เฟซบุ๊ก ทางวัดครับ
ก็ปลาเช้าก็มาเช้ากันนะน้ำ
เนี่ยจะได้เอาเอาเสียมมาแซะน่ะจะเยอะ
มีเห็ดเพาะด้วยพี่น้องมีเห็ดเพาะด้วย
อืม
อยู่นะ
นี่
เยอะเยอะนี่ยุงในเนี่ยเยอะเนี่ย
เห็ดเพาะเห็ดเพาะ
ฮะคุยอะไรอ่ะ
นี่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 
นี่นะ
เออน่ะน่ะ
นี่นี่นี่
นี่นะนะเห็นไหม
รับ องด้วย
มันมันเป็นป่าเก่านะ
อืมใช่
ป่าไม้
อ่ะ จ้ะ
เป็นไงคะ เป็นไง กินอะไรยังเนี่ยเรากินอะไรยัง วัวหลวงพ่อครับวัวหลวงพ่อ ไถมา จะมีโคกระบือด้วย คืนนี้ก็จะมีประกวดวัวงามนะพี่น้องที่วัด สำหรับแฟนขับแฟน วัวงามจะเชิญติดตามก็มาได้ได้นะครับพี่น้องคืนนี้ ที่วัดห้วยสามพันนามพี่น้อง แต่นี้เป็นวัววัววัดนะพี่น้องวัวหลวงพ่อ ให้ท่านชม วัวตัวผู้ตัวผู้วัวตัวผู้ครับ วัวตัวผู้วัวหลวงพ่อ ว่าไงลูกว่าไง ว่าไงว่าไงครับ อุ้ยตกใจว่าไงลูก น่ารักมากพี่น้อง สีสวยด้วย นี่ครับ สาวๆพากันล้างถ้วยล้างชามไว้ให้หลวงพ่อ ไหนๆก็มาทำความสะอาด ก็ทำให้มันเสร็จสิ้น ทั้งถ้วยทั้งชามหม้อแหกแต่กระโป โอ้กระโปนี่ครับ
กระโปงแล้วอย่าเป็นกระปิ้งนะ
ประทานอภัย จุดนั้น หมด หมดแรงครับนั่ง หมดแรงแล้ว
กองกองไปได้
ร่มรื่นครับทางวัดมีสระ เลี้ยงปลาเลี้ยง
กวาดกองกวาดกองลูกตรงนี้มา
ร่มรื่นดีครับ ปลาเยอะแยะ
โอ้ยมันไม่ได้เดี๋ยวบ้านป้าเขางงไม่เอาแล้วมั้ง
ต้นไม้ร่มรื่นครับ
ไปดู เออนะลาไปนะ เข้าไปซื้อข้าว
ปลาเพียบเลยครับเนี่ย
พอเงาเงานั้นก็ยากมาพอเรามีเพื่อนเยอะ มีเพื่อนเยอะมีเพื่อนคุยเยอะมีเพื่อนฟ้า แล้วอสมเป็นไงบ้าง อสมก็ดี
บ่อทางวัดนะครับ ป้ายวัด วัดสามพันนามวัด ห้วยสามพันนามพี่น้อง
ไปดูนะซัก
ครับ
ได้อะไรอยู่นั่นแหละไปดู